Travel Choice ในเดือนนี้ขอเสนอทางเลือกในการเดินทางต่อจากเส้นทางปริมณฑลกรุงเทพขึ้นไปทางเหนืออีกนิดนึงค่ะ เราจะไปตามหาอารยธรรมทวารวดี ที่ตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางของที่ราบลุ่มภาคกลางกัน บนทางหลวงหมายเลข 309 สายอ่างทองสิงห์บุรี อีกหนึ่งเส้นทางที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรม ที่ล้วนแต่น่าหยุดพักแวะชม และน่าค้นหาไปตลอดเส้นทาง ชมพระพุทธไสยาสน์ที่เป็นตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์เล่าขานสืบทอดกันมาช้านาน ว่าเป็นพระนอนพูดได้ที่วัดป่าโมกวรวิหาร และทริปนี้ Travel Choice ก็จะพาไปชมพระพุทธไสยาสน์ที่มีความเก่าแก่สร้างมาก่อนสมัยอยุธยากันถึง 3 วัดเลยทีเดียว และพบกับสถานที่อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น อุโบสถวัดเขียนกับภาพจิตรกรรมที่งดงามที่สุดของเมืองอ่างทอง แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยจังหวัดสิงห์บุรี แหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งไม่เป็นแต่เพียงมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศแล้ว ยังเป็นศูนย์ศึกษาทางวิชาการเซรามิกอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย ติดตามชมกันให้ได้นะคะ Travel Choice กับเส้นทางสายอ่างทองสิงห์บุรี อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ